มีหลายชั้นนะครับ เป็นมงกุฎ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหนองพอก
อ๋อไม่ใช่ชั้นนี้
มาเที่ยว
มันก็แลไม่สูงเท่าไหร่นะ เราขึ้นมาเรื่อยๆเราไม่ได้รีบมากเกิน
สวยงามตามท้องเรื่อง
แต่ว่าเรายังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
ชั้นหนึ่งก็ถึงแล้ว ถ้าไม่ตัดสินใจขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นนะ ตัดสินใจขึ้นแล้วจบ มาแล้วที่แรกอะลงจากรถกันนะลูก
ติ๋มวันที่25พี่เก็บตังค์ด้วยนะคะ รับตังค์ด้วยนะ
เธอนัดทางนี้สิคะทางลงก็อยู่นี่
เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน
โอ้วันที่25จ้ะเห็นไหมว่าซองแจก
ใช่เขา
ว่าจะให้เงินนี่เขาเลย
ใช่ก็เขาให้คนที่จองอะไรไว้เอาเงินมาจ่ายไง
โอ้
แล้วเขาก็ให้ธนาคารมาเอาตังค์เลย
เออนี่เอาซองมาด้วยนะเนี่ย
เอาเหรอจ่ายใครอะคะ
ใช่เอาซองมา 40หรือว่าจะแจกบนรถนี่แหละน่าเกลียดไหม
ไม่
ไม่เนาะ
ถ้าคนที่เขาอยากทำบุญมันก็ไม่น่าเกลียดหรอก
เนาะเขาบอกว่า
ถ้า
ก็บอกเอาซองมาแล้วแต่จะทำบุญ
ถ้าเหมือนเราเราก็ไม่ได้คิดคนคิดมากไง
อะไรก็ได้ เนาะก็แล้วแต่เขาศรัทธา
สวยงาม เรามาถึงด้านล่างแล้วนะครับ ขาสั่นเลยครับ แต่ได้มีบุญมาครั้งหนึ่งก็
ให้ของมันเป็นมันไม่ถึงใจ
ติ๋มไปไหน ไหว้พระ ไหว้แล้ว
มหาเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยด้านล่างนะครับ รังผึ้งเหรอ รังผึ้งนะครับโอ้โห
อะไรคะ
รังผึ้ง
อุ้ย
ด้านล่างครับ รังผึ้งที่หน้าโบสถ์เลยผึ้งหลวงนั่นน่ะ ด้านหลัง อันนี้เป็นด้านล่างแล้วนะครับ สวยงาม